มาเริ่มต้นข่าวสารแรกนะครับ จะพาไปเบิงบรรยากาศกิจกรรมต่างๆนะครับ ที่หลายจังหวัดได้มีการจัดกิจกรรมจิตอาสาครับเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ครับ นายบรรลือสำริดจินตนาครับปลัดจังหวัดยโสธรเป็นประธานเปิดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพขอไปครับเนื่องในคล้ายวันพระพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหา มงกุฎพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ที่ป่าสาธารณประโยชน์ดงมะไฟอำเภอทรายมูลจังหวัดยโสธรมีหัวหน้าส่วนราชการทหารตำรวจประชาชนจิตอาสาเข้าร่วมกิจกรรมปรับปรุงภูมิทัศน์ทำความสะอาดสถานที่และเก็บและขนย้ายขยะให้มีความสะอาดสวยงามอีกทั้งเป็นการสร้างจิตสำนึกให้กับประชาชนและทุกภาคส่วนในความสำคัญในการรักษาความสะอาดตลอดจนเพื่อสร้างความสามัคคีเสียสละความรับผิดชอบในการที่จะซอยกันพัฒนาชุมชนเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพพระบรมพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหามงกุฎพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวครับ